สบายดี สบายดี มาพบกับสาวฝนอีกแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สาวฝนสิถ่ายฮ้านหม่องสาวฝนเฮ็ดเวียกให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะอันนี้กะคือพี่สีเนาะ หมู่เฮ็ดงานนำกัน อันนั้นสิเป็นบาร์น้ำเนาะ กะสิเป็นฮ้านบ่ใหญ่ปานใดเนาะทุกคน แต่ว่ารับรองคนแน่นๆ อันนี้สิเป็นหม้อก๋วยจั๊บเนาะพี่น้อง หม้อก๋วยจั๊บกะหน้าตาสิเป็นแนวนี้ อันนี้สิเป็นหม้อต้มเนาะ หลังจากที่เฮาต้มแล้ว เฮาก็สิมาใส่หม้อเก็บความร้อนไว้นี่ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันก็เป็นหม้อข้าว เดี๋ยวสาวฝนสิเบิ่งหมูแดงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิเป็นหมูแดง เป็นกุนเชียง หมูกรอบ ไข่ แตงกวา อันนี้สิเป็นข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิมาให้เบิ่งจุดพิเศษของเฮาก็คือหม้อก๋วยจั๊บเนาะพี่น้อง แทนแทนแทน นี่ก๋วยจั๊บ มีทั้งก๋วยจั๊บ น้ำข้น น้ำใส แล้วกะต้มเลือดหมูเนาะพี่น้องเนาะ นี่สิเป็นเครื่องเคียงที่ใส่ มีหมู กระเพาะ หนัง หัวใจ ม้าม ไส้ ไข่ เลือดเนาะ เครื่องเคียงก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เวียกที่สาวฝนเฮ็ดทุกวัน เฮ็ดตั้งแต่วันจันทร์จนฮอดวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ สาวฝนหยุดทุกวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง นี่หมูกรอบน่ากินบ่ มันบ่เห็นเนาะ อยากสะท้อนแสง กล้องก็บ่ดี อันนี้สิเป็นเครื่องเคียง เครื่องต้มเลือดหมูเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่งแล้วก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ไปกันเด้อ บ๊ายบาย